กราบขอบพระคุณคุณแม่มณีรัตน์มากๆนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณพี่แหม่มด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะยาสวยๆนะคะ ให้คุณยายจันดีนะคะ คุณแม่จ๋าสาธุบุญกับคุณแม่แหม่มนะคะ และคุณแม่มณีรัตน์นะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูคุณยายนะคะ ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ เงินทองโชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ คุณแม่จ๋าขอบารมีคชสารนะคะ บารมีพ่อปู่ประกำนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครอง คุณแม่มณีรัตน์และคุณแม่แหม่มนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าที่เมตตาเอ็นดูคุณยายนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ